ไหมโดดได้ แต่มึงพอมึงโดนเขาตันมึงก็อยู่อย่างเงี้ยค้างแทนที่ว่าพอมึงเห็นพอ take action โดดจะขึ้นอ่ะมึงโดดตรงๆไปยังพอสะกิดโดนอ่ะมึงไม่ทำ มึงมึงย่อตรงนั้นมันอยู่แล้วเว้ย นี่ดีมึงเจอกันใส่พี่ต้นกูเจอหนาว่าพี่ต้นนะแล้วกูยังบล็อกเขาได้นะเว้ย มึงโดนเขาก็ทุ้งแรงกว่ามึง
ชูไว้ชูไว้
ไม่มันชูแล้วแหละอ่ะมัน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 ย่ออย่างเงี้ยแล้วพอพี่ต้นขึ้นมันไม่โดดมันไม่โดดได้จริงๆอ่ะมันโดดได้เว้ยโดดตรงๆอ่ะ
เมื่อกี้ดีแล้วดีแล้ว มันยังหาจังหวะไม่ถูกก็มันหาจังหวะขึ้นไม่ถูก
ไม่มันมันไม่ได้เทคมันไม่ได้โฟกัสโฟกัสว่าพี่ต้นจะขึ้นตอนไหน
อ๋อ ชูไว้อย่างเดียว
ใช่มันไม่ได้มันไม่ได้คิดไงมันในหัวโค้ชมันยังไม่ได้คิดว่ามันจะทำอะไรต่อ
ขอบคุณครับ
ไม่ถึงหมุนไม่ถึง
มันไม่ถึง
ต้องนั่งต้องต้องนั่งเก้าอี้ตัวนี้
โอ้ไม่ได้มาไม่ได้มาอาทิตย์สองอาทิตย์มีแต่คนแม่นๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
โคตรแม่นอ่ะเดี๋ยวนี้
มีแต่แบบแม่นๆทั้งนั้นเลย ไปแล้ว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 
โอ้ยโคตร walking โอ้โหเย็ดเก้พาบอล มึงเลี้ยงอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะ
เอ้ย แหวก
แม่งเลย
พลังลม พลังลมปาน ยิงเลยยิงเลย
ยิงลงยิงลง เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทำไมทำไม เออ
อืมตรงแล้วตรงแล้ว อืมครับ
โอ้โห
อืม
โอ้โหชุลมุน เออแบงค์ใจเย็นแบงค์ ชิงชิงชิง ชิงชิงชิง โอ้ยจบสกอร์ได้ด้วย
ยิงมั่วๆก็หลง
โอ้โห อย่างเบี้ยวเลยพี่เอก
ยิงแม่งโคตรมั่วเลย ส่งสวย
อื้อหือคะแนน
เออ คนนี้แม่งยิงทุกลูกไอ้เหี้ยทุกการบุก
โอ้โหย
อุ้ยทับใส่อาร์มสุดยอด โค้ช ผมเป็นเด็กวัยรุ่น
เจมส์ฮาร์เดน เอาแล้ว
ไกลไปไหมไกลไปไหม
โอ้ยโอ้ย
เหี้ยออกตัวไม่ได้ลื่น <laughs> เรียบร้อยอีกแล้วครับยืนยิงเลยทีเดียว พอไหลเข้าก่อน
ลูกนี้ต้องขึ้นแล้วครับพี่เอกมันต้องศอกซ้ายไปหนึ่งที
เฮ้ยเอาไหลชนก็บอก
<laughs> อ๋อ โอ้โหด็อกเตอร์
ว้า ลูกชุดปริญญาเอก คำนวณไอ้นี่มาแล้ว
ฟิสิกส์ มาแล้วยิงอีกลูกว่าแล้วว่าแล้ว
ยิงอีกแล้ว แม่ง ยิงทุกการบุก
หมุนยิงด้วย ยิงยิงไอ้แบงค์ยิงอีก อืม
โชคดี
มาอีกหนึ่งชวบ ยิงแบงค์ยิงสามเลย ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา
ดูดู
ตาเยอะ
เรียบร้อยส่งง่ายๆเสียดายไม่ลง ไม่ได้ไม่ได้ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
โดดจากข้างนอกเข้ามา
โดดจากข้างนอกไม่ได้ไม่ได้
โอ๊ตเลยังโอ๊ตวันนี้เลลงนะวันนี้เลลงนะวันนี้เลลงเลเร็วๆลงนะ
อะไรนะเร็วลง
อันนั้นต้องบอกว่าเร็วขึ้น
อ๋อ ฟังฟังผิดโทษทีฟังผิด
เร็วไปด้วยกันอยู่แล้วเราอ่ะ
ยิงสามยิงได้แล้วไม่ต้องไปฝึกไปฝึกเล ฝึกกับเนี่ยแบบวันเนี้ย
พี่เห็นไหมวันเนี้ยวันเนี้ยเลลงอย่างเดียวเลยสามไม่มาเลย
เออไม่เป็นไรวันนี้ได้แต้มเยอะมึงยิงสามลงอีก
เหี้ยเอ้ย พี่เห็นรู้ว่าก่อนเล่นอ่ะพี่บอลแม่งจับซ้อมเลยโอ๊ตมึงไม่ต้องยิงสามมึงมานี่เดี๋ยวกูส่งบอลให้ขึ้นขึ้นเลยอัพไปเรื่อย
เสร็จแล้วมันก็เปิดเปิดฟอร์ด้วยกันเลไม่ลงก่อนเลยคนแรกของทีม
อุตส่าห์จะไปสอนให้เขา
โอ้อุตส่าห์สอนเขาซะดิบดีตัวเองเลยมา อะไรวะ
เลยไม่ลง โอ้ยส่งแบบโบลิ่ง
ไปสอนเขาตัวเองก็ไม่ได้ฝึก
ๆนี่แต่จังหวะนั้นนะที่ที่พี่บอกมั่วจังหวะนั้นข้ามมาคิดว่าคิดว่าชัวร์
ไม่ไม่ไม่โหกูดูมึงอยู่กูดูมึงก่อนข้ามเลย เหมือนมึงก็เป็นแบบว่าอารมณ์ feel มึงอยากจะเล่นมึงก็จะเล่นไม่สนว่ามันจะเข้าได้ไหมไม่ได้มึงจะเล่นเลย มันเลยเป็นลูกแบบนั้น กูเห็นลูกแบบนี้มึงบ่อยมากโอ๊ต
ไอโก้ตอนเย็นมีซ้อมทีมโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
มันเข้าไม่ได้มันต้องเข้าไง
เข้าไม่ได้ก็จ่ายออกสิ
อ่า
มุมมุมมุมร้อยแปดสิบเข้าลำบากไปเข้าเข้ามุมหน้านู่น
เย็นวันจันทร์อ่ะพี่จะนัดไอ้พัตเตอร์มาซ้อมกับพี่อ่ะแถวสี่พระยา
เข้าแบบว่าเข้าข้างๆโดนบีบหมด
ที่ไหนนะครับ
สี่พระยา
อุ้ย
มันเป็นมันมีสนามบาสสาธารณะใต้ทางด่วน แต่เป็นสนามส่วนตัวมากเพราะสนามนี้ไม่มีคนเล่นสนามมันโทรมหน่อยแต่มันซ้อมได้
พี่เอกครับถ้าถ้าสักเดือนพฤศจิอยากดีลกับเอกอันอะคาเดมี่ได้ไหมเฮีย
ไอ้พวกนี้มันเปิดเทอมแล้วนี่มันก็
โอ้ยมันสู้ไม่ได้นะ
ฮะ
ดูจากที่บวกกับลุงโคบี้แล้วพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะ
เละนะเราเราอะทีมเราอะ
แต่ถ้าจะเล่นก็อย่างเงี้ยเย็นวันพฤหัสอย่างเงี้ย
อ่า เห็นที่เขาไปบวกกับบี้ลุงบี้ยัง
เห็นแล้ว
โอ้ย
แพ้กับจุย
มันมันไม่ค่อยว่างกันหรอกพี่
ได้มันนัดกันไม่ค่อยตรงกัน
แต่มันมีเพย์มันมีเพย์สวยๆไง
ไม่ไอ้ไอ้ที่ลงคลิปนั่นคือกูคัดมาจากห้าร้อยเพย์
อ๋อ
เหลืออยู่แค่สิบเพย์นั่นแหละ
แล้วแบบพี่โอ๊ตขึ้นมาเลยอ่ะโกกระโดดมาลอยขวดเลยนะ
เอ้ย ชนะอยู่